สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุกตาภาปัญญาค่ะ อยู่เขตศูนย์สาม วันนี้ก็จะมาเล่าคำพยานเรื่อง พระเจ้าปกป้องจากโรคโควิดค่ะ หลังจากที่หนูเรียนออนไลน์มานานที่แบบนานมาก แล้วก็ที่โรงเรียนก็ประกาศว่าให้ไปเรียน onsite หนูก็เลยไปเรียน onsite ได้หนึ่งอาทิตย์ หนูก็เห็นเพื่อนข้างๆหนูอะไอแล้วก็จามแล้วก็มีน้ำมูก หนูก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเขาแพ้อากาศเฉยๆ หนูก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็หนูก็ไปกินข้าวไปทำอะไรด้วยกัน แล้วก็แบบโดนตัวกันสัมผัสกัน แล้วก็ใกล้ชิดกัน พอหลังจากเรียนอาทิตย์นั้นเสร็จ พอมาวันเสาร์ หนูก็ เพื่อนเขาก็ทักมาในไลน์กลุ่มว่าเขาอะติดโควิด หนูก็เลยแบบกลัวว่าจะติดหรือเปล่า หนูก็เลยไปบอกแม่ว่าให้ เอ ที เค ค่ะ แล้วก็ตอนจะตรวจ เอ ที เค หรือว่าตอนหยดน้ำยาใส่หนูก็ร้องเพลงในพระนามพระเยซู ในพระนามพระเยซู เราต้องเป็นผู้มีชัย แล้วก็พอเวลาหนูกลัวอะไรหนูก็ร้องเพลงนี้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็หลังจากตรวจหนูก็ไม่ติดโควิดค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ปกป้องหนูจากโรคโควิดไม่ให้หนูติด แล้วก็ขอถวายเกียรติกับพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องหนูไม่ให้ติดโรค แล้วก็ขอถวายเกียรติด้วยคำพยานค่ะ ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชากรปัญญา อยู่เขตศูนย์สามค่ะ วันนี้หนูจะมาเป็นพยานเรื่องพระเจ้าประทานสติปัญญาให้หนูค่ะ ปีนี้หนูเรียนอยู่ชั้นป หก ที่โรงเรียนอโศกวิทย์อ่อนนุชค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด หนูต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แล้วก็ได้ไปโรงเรียนแค่หนึ่งวันก็คือตอนไปสอบ final ค่ะ ปีนี้หนูต้องไปสอบเข้าม หนึ่ง ที่โรงเรียนที่หนูอยากไปค่ะ ก็คือโรงเรียนสาธิตรามค่ะ ที่โรงเรียนสาธิตรามรับผู้ชายสองร้อยคน ผู้หญิงสองร้อยคนค่ะ ตอนหนูไปสอบหนูก็กังวลว่าจะสอบไม่ติดค่ะ เพราะว่าเรียนออนไลน์เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างค่ะ หนูก็อธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าค่ะ แล้วก็พระเจ้าก็ให้สติปัญญาที่ดีกับหนูค่ะ แล้วก็ผลออกมาก็คือหนูสอบติดที่โรงเรียนสาธิตรามค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ให้สติปัญญาที่ดีกับหนู แล้วก็หนูก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมวงโยที่โรงเรียนสาธิตรามค่ะ แล้วหนูก็ได้มีโอกาสไปบรรเลงดนตรีรับเสด็จพระเทพค่ะ แล้วก็เพลงที่ใช้บรรเลงก็เป็นเพลงที่คุ้นหูหนูมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ได้ยินที่โบสถ์บ่อยมากเลยค่ะ ก็คือเพลง I Will Follow Him ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ให้สติปัญญาที่ดีกับหนู แล้วก็จัดเตรียมทุกๆอย่าง ถวายเกียรติแก่พระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ